ออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ประกันอะไหล่ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศ หนึ่ง ปี สามหมื่นห้าพัน กิโล เราเช็คโครงสร้างผ่านมาตรฐานโดยเบนซ์พรหมวิสัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตำหนิก็จะมีสะเก็ดหินนิดหน่อย สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes-Benz วันนี้ผมอยู่กับ Benz ซี สองร้อย ซี จี ไอ คันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับ แต่ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า จะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ เป็น ซี สองร้อย ซี จี ไอ Turbo นะครับ Blue Efficiency รหัสตัวถังของเขาก็ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ คันนี้ได้ผ่านการรีเช็คโดยเบนซ์พรหมวิสัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ตรวจเช็คไปร่วมๆหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ได้เจอจุดบกพร่องไปหลายจุดนะครับ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนใหม่นะครับ มูเล่ไดชาร์จเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็ไล่ระบบท่อน้ำมันใหม่ทั้งหมดนะครับ รถสีเดิมจากโรงงานนะครับ มีตำหนิตามการใช้งาน ผมจะขัดให้นะครับ ตอนที่รีวิวอยู่นี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราแค่ล้างภายนอกแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ ไฟหน้าของ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ รถที่ผมรีวิวทั้งหมดนะครับ เป็นรถบ้านฝากขายนะครับและบางคันก็จะเป็นรถที่ pre-order เข้ามานะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่จองไม่ทันนะครับ เราก็จะใช้ระบบ pre-order เอานะครับ ตามสั่งสีสเปครุ่นนะครับ ตามชอบของคนสั่งเลยนะครับ ทางเราก็จะเช็คตั้งแต่โครงสร้างรถนะครับ ประวัติรถนะครับ เราจะไม่เอารถประมูลมาขายนะครับ เราจะเป็นรถบ้านทั้งหมดนะฮะ แม้กระทั่งรถที่ pre-order นะครับ ก็จะเป็นรถบ้านทั้งหมดนะฮะ เราคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จมน้ำไม่มีแน่นอนนะครับและทางเรามีบริการส่งรถไปเก็บเงินที่หน้าบ้านนะครับ รถไม่ดีเนี่ยเราไม่ส่งนะครับ ก่อนที่จะส่งเราจะรายงานตรงทุกจุดนะฮะ จะวิดีโอคอลให้ผู้ซื้อนะ เห็นร่องรอยการใช้งานของรถแต่ละคันนะครับ ที่โอนจองเข้ามานะครับ และโอนจองเนี่ยจองเฉพาะรถสไลด์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้จ่ายค่าในส่วนของตัวรถเลยนะครับ ส่วนของตัวรถเนี่ยไปเก็บที่หน้าบ้านของคนซื้อเลยนะครับ ไม่มีความเสี่ยงแม้แต่น้อยนิดเลยนะครับสำหรับคนซื้อนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยส่งเล่มไปให้ดูเลยนะครับ ท่านก็จะได้ลองขับนะฮะ ทดลองจนกว่าจะพอใจนะครับ เซ็นเอกสารครบทุกอย่างนะครับ ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยนะครับ สัญญาซื้อขายก็ค่อยโอนจ่ายเงินมาให้ผมนะครับ รถสไลด์ก็ถึงจะกลับบ้านได้นะครับ ถ้ารถไม่พร้อมใช้งานผมจะไม่ส่งเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าไปถึงท่านก็จะไม่รับอยู่แล้วนะครับ เป็นผมผมก็ไม่รับนะครับ รถที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ เราจึงตัดปัญหาเรื่องตรงนี้ไปเลยนะครับ รายงานตรงๆดีกว่านะครับ ซื้อขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจดีกว่านะครับ เพราะว่ารถที่ร้านก็ไม่ใช่รถผมนะครับ ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ ที่ผมจะต้องมาโกหกเพื่อที่จะให้ได้ขายแค่คันคันเดียวนะครับ ภายในคันนี้ก็ดูสะอาดใหม่นะครับ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับ แต่คันนี้ผมตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านซื้อไปก็ดูแลต่อตามการใช้งานอย่างเดียวก็พอนะครับ ให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับ ค่า maintenance นะครับจะสูงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เท่าตัวนะครับ แอร์ด้านหลังก็จะเป็นแบบดิจิตอลแยกโซนนะครับ เพดานสะอาดนะครับ ใหม่มากๆเลยนะฮะ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ปรับได้ปกตินะครับ ถือว่ารถที่สมบูรณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับ จะไปชมด้านหน้านะ ฝั่งคนนั่งนะครับ book service นะฮะ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรชำรุดเลยนะครับ เจ้าของรถเป็นคนที่ค่อนข้างรักษารถมากๆเลยนะครับ ออปชั่นเพียบเลยคันนี้ ดูใสสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสปาภายในให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้แค่ล้างอย่างเดียวนะครับ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ภายในนะฮะ มาเช็คโครงสร้างไปพร้อมกันกับผมนะครับ ฝั่งนี้เม็ดอาร์คคมมากนะฮะ ไม่มีเม็ดไหนหายไปเลยนะครับ มาชมด้านหลังนะฮะ คมทุกเม็ดนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยผมได้เช็คมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็มาดึงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาดูฝั่งนี้นะครับ คมทุกเม็ดนะฮะ ไม่มีเม็ดไหนหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเช็คฝั่งคนขับดูนะครับ คมทุกเม็ดนะฮะ ถ้าผมเจอตรงไหนที่มันหายไปนะครับ ผมจะชี้บอกเลยนะครับ ไม่มีวัดกักแน่นอนนะครับ หยิกดูนิ่มๆเนี่ยคือเดิมๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหยิกดูแล้วมันแข็งๆนะครับ มีการวางกาวใหม่นะครับ นั่นคือการทำสีมาแล้วนะครับ แต่นี่คือยังเดิมๆอยู่นะครับ สำหรับผมนะครับ โครงสร้างรถต้องมาก่อนนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เอาไว้ทีหลังนะครับ ดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะ ยังไม่ได้สึกเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คซูมหน้านะครับ เดิมๆหมดเลยนะฮะ สีแต้มของน็อตยังอยู่เลยนะครับ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ่ายให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ ดูน็อตนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ได้แกะไปทำสีเลยนะฮะ ฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่นะครับ คันนี้ผมได้ถือโอกาสลอง test ไปด้วยเลยนะครับ ประมาณ สามร้อยกิโลนะครับ ก็ถือว่าได้รถที่สมรรถนะที่ดีมากๆนะฮะ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะฮะ นี่รถไม่ได้ล้างนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราทำสปาห้องเครื่องให้ใหม่นะครับ รับรองว่าออกมานี่คือจะใหม่กิ๊บเลยนะครับ น็อตฝั่งนี้ไม่ได้ขยับสักตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่ก็เป็นอะไรที่เปลี่ยนออกนะฮะ เป็นมีมูเล่ไดชาร์จนะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะฮะ แล้วก็ท่อเบนซินนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ มาชมด้านท้ายกันนะครับ โครงสร้างท้ายเดิมทุกจุดนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดไม่หายไปเลยนะครับ การันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตำหนินะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตรงฝากระโปรงนะฮะ อันนี้คือสีเดิมๆนะครับเนี่ยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะฮะ ถ้ามองแบบผ่านๆก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ อันนี้ผมชี้ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าไม่ซูมดูก็จะไม่เห็นนะครับ อันนี้คือผมเตรียมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ได้ยังไม่เก็บงานให้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านตรงนี้ก็จะเป็น แลกเกอร์มันมันลอกนิดหน่อยนะฮะ อันนี้คือขัดได้นะครับ ขัดออกนี่คืออย่างเงาเลยนะครับเนี่ยคิ้วตรงหลังคาตรงนี้ก็ อันนี้คือเก็บงานได้หมดนะฮะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมรถบ้านสวยๆรายงานตรงๆนะฮะ ให้คุณกดติดตามช่องนี้ไปเลยนะครับ ผมจะคัดสรรรถบ้านแทนคุณเองนะฮะ ไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวนะครับ ผมจะรายงานตรงทุกจุด ผมจะไม่รีวิวรถคันคันเดียวที่ ไม่พร้อมใช้มาทำให้ผมเสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับ ส่วนคันนี้ผมบอกเลยว่า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีได้เลยนะครับ แล้วกลับมาเจอกับผมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ